สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาท้าทายความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณ มาลองดูสิว่าคุณจะตอบได้กี่ข้อมาเริ่มกันเลย
Accept, accept.
แปลว่าอะไร A ตั้งครรภ์ B สมมาตร C ยอมรับ D ขอบฟ้า คำตอบที่ถูกต้องคือ C ยอมรับ
Arrogant, arrogant.
แปลว่าอะไร A กลุ่ม B ตัดสินใจ C หยิ่ง D หน่วยความจำคำตอบที่ถูกต้องคือ C หยิ่ง
Method, method.
แปลว่าอะไร A ครอบงำ B ถั่ว C เก็บเกี่ยว D วิธีคำตอบที่ถูกต้องคือ D วิธี
Exact, exact.
แปลว่าอะไร A มองข้าม B พิเศษ C ที่แน่นอน D ปุ่มคำตอบที่ถูกต้องคือ C ที่แน่นอน
Bloom, bloom.
แปลว่าอะไร A เพียงผู้เดียว B ให้สิทธิ์ C มือ D บานสะพรั่งคำตอบที่ถูกต้องคือ D บานสะพรั่ง
Cuisine, cuisine.
แปลว่าอะไร A อาหาร B เก้าอี้ C กลางแจ้ง D วัด คำตอบที่ถูกต้องคือ A อาหาร
Enter, enter.
แปลว่าอะไร A จิต B เรื่องตลก C เข้า D สม่ำเสมอ คำตอบที่ถูกต้องคือ C เข้า
Problem, problem.
แปลว่าอะไร A อบอุ่น B ปลา C ปัญหา D ในท้ายที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือ C ปัญหา
Mask, mask.
แปลว่าอะไร A เศร้า B ไป C หน้ากาก D สีน้ำตาล คำตอบที่ถูกต้องคือ C หน้ากาก
Wrist, wrist.
แปลว่าอะไร A น่าทึ่ง B ข้อมือ C โรงแรม D แยก คำตอบที่ถูกต้องคือ B ข้อมือ
Volatile, volatile.
แปลว่าอะไร A ลูกพี่ลูกน้อง B ลาก่อน C น้ำตา D ระเหย คำตอบที่ถูกต้องคือ D ระเหย
Begin, begin.
แปลว่าอะไร A เริ่ม B ถอน C ล้อม D ร้องทุกข์ คำตอบที่ถูกต้องคือ A เริ่ม
Savage, savage.
แปลว่าอะไร A แน่นอน B เรียก C แกว่ง D ป่าเถื่อน คำตอบที่ถูกต้องคือ D ป่าเถื่อน
Intelligent, intelligent.
แปลว่าอะไร A ตกราง B ก้อนเมฆ C ฉลาด D เปลือย คำตอบที่ถูกต้องคือ C ฉลาด
Flow, flow.
แปลว่าอะไร A กุ้ง B กระเป๋าเดินทาง C ไหล D พัน คำตอบที่ถูกต้องคือ C ไหล
Outbound, outbound.
แปลว่าอะไร A แนบ B ขาออก C ระเบียง D จำได้ คำตอบที่ถูกต้องคือ B ขาออก
Frontier, frontier.
แปลว่าอะไร A พรมแดน B สี่เหลี่ยม C แทรกแซง D ตัดสินใจ คำตอบที่ถูกต้องคือ A พรมแดน
Master, master.
แปลว่าอะไร A ความรำคาญ B เจาะ C คาราวาน D ผู้เชี่ยวชาญ คำตอบที่ถูกต้องคือ D ผู้เชี่ยวชาญ
Sonic, Sonic.
แปลว่าอะไร A ตำแหน่ง B เกี่ยวกับเสียง C จัดวาง D ค่า คำตอบที่ถูกต้องคือ B เกี่ยวกับเสียง
Function, function.
แปลว่าอะไร A เป็นอันตรายถึงชีวิต B แลกเปลี่ยน C เหนียว D การทำงาน คำตอบที่ถูกต้องคือ D การทำงาน
เป็นยังไงบ้างคะ ตอบได้กี่ข้อกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ